มาติดตามการปราบปรามยาเสพติดกันบ้างนะครับล่าสุดก็จับได้ล็อตใหญ่เลยทีเดียวนะครับเป็นยาไอซ์หนัก30กิโลกรัมยาบ้าอีก 700,000 เม็ดที่เชียงรายครับ พลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยตำรวจปราบยาเสพติดแถลงการจับ5ผู้ต้องหาชาวเขาเผ่ามงโดยติดตามพฤติกรรมจนทราบว่าหนึ่งในผู้ต้องหาก็คือนายแสงสุรีแซ่ลีลักลอบลำเลียงยาเสพติดส่งให้กับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดทางภาคกลางจึงวางแผนสะกดรอยตามและพบรถตู้ต้องสงสัยและก็สามารถจับได้ที่จังหวัดเชียงรายนะครับแล้วรับสารภาพนะครับว่ายาเสพติดนี่ได้มาจากกลุ่มชาวเขาที่ขนมาตามแนวชายแดนแบบกองทัพมดจึงสกัดจับได้บริเวณแยกศรีชายมูลตำบลสันทรายอำเภอเมืองเชียงรายพบของกลางเป็นยาไอซ์หนัก30กิโลกรัมยาบ้า 700,000 เม็ดจึงยึดทั้งหมดไปตรวจสอบที่มาที่ไปครับ
เรื่องของปัญหาชาวไทยภูเขาที่หันมาลำเลียงยาเสพติดนั้นมีมากขึ้นในระยะนี้นะคะ ถูกจับอยู่ในเรือนจำเกือบ 500 คนแล้ว โดยให้เหตุผลว่าสาเหตุที่ต้องผันตัวเองเข้ามาทำงานแบบนี้ก็เพราะว่าพืชผลทางการเกษตรตกต่ำแล้วก็ถูกชักชวนจากเพื่อนบ้านด้วยนะคะ ติดตามจากรายงานของคุณสุมนาแจวเจริญวงศ์ค่ะ
เป็นที่น่าสังเกตว่าระยะ 2-3 ปีมานี้ มีชาวเขาเผ่าม้งที่ได้รับบัตรประชาชนเป็นคนไทย ในจังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่ หันมาลำเลียงยาเสพติดกันมากขึ้น ล่าสุดที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดจับได้ ก็อายุไม่ถึง 30 ปี เมื่อถูกจับได้ครอบครัวก็เดือดร้อน เพราะเป็นเรี่ยวแรงกำลังสำคัญของครอบครัวทั้งสิ้น
ไม่ว่าจะเป็นม้งเชียงใหม่ม้งเชียงรายม้งลาวในพูดภาษาเดียวกันล้วนเพราะฉะนั้นก็เป็นตัวหลักในการรับจ้างลำเลียงจากแนวชายแดนเข้ามาพักที่เชียงใหม่ จากเชียงใหม่ก็จะมีการวิธีการซุกซ่อนผ่านรถเซฟ หรือว่าซุกซ่อนกับพืชผลการเกษตรลงมาอีกครั้งหนึ่งเพราะเป็น connection ม้งล้วนๆนะครับ
ขณะที่เลขาธิการปปส.มองเห็นว่าปัญหาม้งกำลังเป็นปัญหาใหญ่ เพราะเกือบทั้งหมู่บ้านได้หันมาลำเลียงยาเสพติด ตั้งแต่ระดับผู้ใหญ่บ้านจนถึงเยาวชน ในเรือนจำจึงมีชาวเขาถูกจับได้ในรอบ 2 ปีที่ผ่านมามากกว่า 400 รายแล้ว
แหล่งผลิตของพันโทยี่เซเนี่ยก็มักจะใช้คนที่เป็นชาวเขาเผ่ามงเป็นผู้ที่ลำเลียงนะครับข้ามพรมแดนเข้ามานั้นปัจจุบันเนี่ยชาวเขาเผ่ามงเนี่ยก็ถูกจับกุมเป็นจำนวนมากแต่ก็เป็นเพียงผู้ขนนะครับ
และจากการสอบถามข้อมูลของครอบครัวชาวม้ง บางคนไม่ยอมให้ข้อมูล โดยอ้างว่าพูดภาษาไทยไม่ได้ ขณะที่บางคนก็ยอมรับว่าปัญหาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำ ม้งในหมู่บ้านจึงหันไปรับจ้างลำเลียงยาเสพติด สุดท้ายก็ถูกจับได้จำนวนมาก แต่ก็ไม่เข็ดหลาบ
เหตุผลเพราะเศรษฐกิจไม่ดีอ่ะเป็นหนี้แบบ ก็เลยต้องตัดสินใจไปแบบนี้บ้าง ตัดสินใจไปผิดๆบ้าง
แล้วเขาบอกเราไหม
ก็ ไม่จำเป็นต้องบอกค่ะ ก็
ตัดสินใจเลย
รู้ๆอยู่
เลขาธิการปปส.ระบุว่าชาวม้งที่ถูกจับจำนวนมากทำให้กำลังหาเรือนจำสำหรับชาวม้งโดยเฉพาะเพื่อหาแนวทางให้ชาวม้งกลับมาทำอาชีพสุจริตเพราะหากปล่อยไว้ก็จะเป็นค่านิยมที่ผิดให้กับรุ่นหลังต่อไปโดยประเทศไทยกำลังจะจัดประชุมปปส.อาเซียน10ประเทศในเร็วๆนี้เพราะการแพร่ระบาดของยาเสพติดสูงมาก ชาญชัยพันเจริญถ่ายภาพสุมนาแจวเจริญวงศ์ทีมข่าวสังคม